Swift GLX 2020 สีทูโทนเทาดำตัดเหลือง คันสุดท้ายแต่งฟรีไม่มีเพิ่มเงิน หลายคนยังลังเลนะครับว่าจะเอา Swift 2020 หรือ 2021 ดี แต่ถ้าเป็น C นะครับ C แนะนำให้เป็น 2020 ครับ เป็นตัวท็อปเหมือนกันต่างกันที่จออย่างเดียว แต่เรื่องจอนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ก่อนอื่นใดเลย เดี๋ยวซีพาไปชมนะครับว่าคันนี้ภายนอกซีแต่งอะไรไปบ้างนะครับ และตามด้วยภายใน ด้านหน้าของเรานะครับซีใส่ชุดแต่ง sport Japan เข้าไปนะครับ ชุดแต่งตัวนี้ถือว่าเป็นชุดแต่งที่แพงที่สุดของเราเลยนะครับ รวมถึงตกแต่งด้วยลายสติกเกอร์รอบคันนะครับ แต่ที่เห็นเด่นๆเลยตรงนี้นะครับเป็นหูกระจกนะครับเป็นลาย Suzuki Sport นะครับยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับล้อแม็กของเรานะครับก็คือนำไปปัดเงารมดำนะครับแล้วก็ใส่ลายสติกเกอร์เข้าไปให้เข้ากับตัวรถด้านบนด้วยครับและที่เห็นได้ชัดนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ครับด้านหน้าคาด two-tone ไปถึงด้านหลังเลยนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นชุดแต่ง Kevlar นะครับทั้งสองข้างต่อไปนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นชุดแต่งท่อคู่นะครับแล้วก็มีไฟสปอร์ตด้านหลังด้วย ต่อไปนะครับ เราเข้าไปดูภายในนะครับว่าซีแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ภายใน ครับมาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในเนี่ยซีจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ก็คือทำคิ้วสีภายในนะครับ ให้เป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ ทั้งหมด 4 ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็เรื่องฟังก์ชัน multifunction เนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เปลี่ยนหน้าจอให้เป็นจอ Android ด้วย มาพร้อมกับกล้องหน้าและกล้องหลังด้วยนะครับ ราคาถูกกว่าตัว 2021 เนี่ยถึง 20,000 เลย ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนครับ ส่วนคันนี้เหลือเป็นคันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับรีบเข้ามาจองกันนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าคันนี้แต่งฟรีนะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ออปชั่นเทียบเท่า Swift GLX 2021 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับรอบหน้าเนี่ยเราจะเอาคันไหนมาแต่งคอยติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ